และนี่คือสิ่งที่เรารอคอยมานานนะครับสำหรับการที่เราจะเสียภาษีในแต่ละปี แล้วเราสามารถดูได้เลยว่าเราต้องเสียภาษีกับที่ไหนบ้างเท่าไหร่นะครับทางสรรพากรมีระบบใหม่ที่ชื่อว่า D-MyTax นะครับเพื่อนๆสามารถกดใน Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ทีนี้ก็คือวิธีการที่เราล็อกอินเข้าไปที่ D-MyTax นะครับ เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน ThaID ได้ด้วยนะครับ ThaID ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับยืนยันตัวตนของเราที่ด้วยบัตรประชาชนนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถ sign in ด้วย ThaID ได้เลย หลังจากที่เราเข้าระบบ D-MyTax ด้วย ThaID นะครับ ก็จะมีชื่อของเรานะครับ แล้วก็มีข้อมูลภาษีปีต่างๆนะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลและยื่นและยื่นแบบได้ด้วยนะครับ ก็เรากดที่ปุ่มนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับ นี่แหละฮะสิ่งที่เรารอคอยนะ ก็จะมีพวกค่าลดหย่อนต่างๆนะครับผมอ่าและนอกจากนี้ก็เราก็จะสามารถที่จะเห็นรายได้ของเราทั้งหมดนะครับ ที่ได้มาจากอ่า แต่ละที่นะครับที่เราได้ใบห้าสิบทวิมานะครับ และนอกจากนี้ก็คือว่านี่แล้วก็เขาจะเอาข้อมูลมาให้เราดูเลยนะครับ ว่าเนี่ยมีอะไรที่เราต้องเสียบ้างนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ยังขาดตกหรือหายไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องยื่นเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีด้วยนะครับ หรือตรงไหนที่ไม่ตรงก็ต้องแจ้งกับทางทางสรรพากรด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแบบกดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็บอกว่าคำเตือนเพื่อทราบนะก็ข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางทางสรรพากรได้รับมาทางอิเล็กทรอนิกส์นะ แต่ว่าเราก็ต้องยื่นให้ครบถ้วนนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อแบบกดยื่นโดยใช้ข้อมูลตรงนี้ได้เลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น D-MyTax นะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ช่วยลดเวลาในการที่เราต้องรวบรวมเอกสารได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนครับ